สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนอยู่กับผมตูมตาม LiSMF ครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่าหนังสไตล์ระทึกขวัญนะครับจากประเทศสเปน español ย่อนๆนะครับใน Netflix ให้ฟังกันคือเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าบ้านซ่อนแอบนะครับฟังอีกทีนะชื่อว่าบ้านซ่อนแอบใช่แล้วครับมันซ่อนแอบเนาะตอนแรกเนี่ยคือผมอ่านชื่อนะครับแล้วก็อ่านหน้าปกอะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหนังผีเหรอวะแต่ว่าพอลองลองอ่านดูเนื้อหาแล้วเนี่ยก็กลายว่าไม่ใช่หนังผีครับแต่ว่ามันเป็นหนังสไตล์ฆาตกรรมระทึกขวัญนั่นเองซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะว่าหนังมันจะสนุกหรือเปล่านะครับเพราะเราเองก็ไม่ค่อยได้ดูหนังสัญชาติสเปนเท่าไหร่เลยแล้วก็ไม่รู้จักใครเลยทั้งนักแสดงผู้กำกับอะไรเงี้ยคนสเปนเนี่ยก็จะรู้จักแต่เอ่อพวกแบบนักบอลอะไรแบบนี้ครับตอเลสนะครับ <laughs> ไร้สาระมาครับทีนี้เนี่ยพอดูไปได้ประมาณสิบนาทีครับก็เออว่ะน่าสนใจนะครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเอามาเล่าแล้วล่ะวะคือผมอะดูจนจบเลยนะดูจนจบแล้วแบบว่าเออต้องเล่าจริงๆนะครับคือเรื่องนี้ถ้าเกิดสมมติว่าใครกำลังหาหนังแบบลุ้นระทึกนะครับกดดันเครียดๆหน่อยเนี่ยแนะนำว่าให้ดูเรื่องนี้เลยนะครับเขาทำบทมาได้ดีมากเลยนะเออแล้วก็ก่อนอื่นนะครับใครเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเราครั้งแรกนะครับก็อยากจะฝากกดติดตามช่องเราไว้ก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวหนังหรือว่าของอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับโอเคถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนเนี่ยกดกระดิ่งกดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปฟังกันเลย เนื้อเรื่องนะครับจะเกี่ยวกับพนักงานบริษัททำโฆษณารุ่นเก่านะครับชื่อว่าลุงคาเบียนะครับลุงคนนี้เนี่ยเขามีลูกมีเมียแล้วนะแต่ว่าพอเปิดเรื่องมาก็คือเขาแทบจะไม่มีกินแล้วนะครับลุงเนี่ยพยายามวิ่งเต้นหางานอยู่หลายที่มากๆนะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครรับครับเพราะว่าลุงเนี่ยเริ่มแก่แล้วสไตล์การทำงานแบบเอเจนซี่เนี่ยเขาก็คงรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องจ้างคนอายุเยอะๆแล้วอะแล้วก็แถมยังหัวโบราณอีกอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยไล่ลุงคนนี้ออกจากบริษัทนะครับในตำแหน่งที่อยู่ค่อนข้างสูงเลยนะนึกออกปะคนที่อยู่ตำแหน่งใหญ่นะครับทำงานมานานๆเนี่ยเงินเดือนมันก็เยอะใช่ป่ะแล้วพอโดนไล่ออกเนี่ยก็หางานใหม่มันก็เริ่มยากแล้วนะครับแบบอายุเยอะแล้วอะไรพวกนี้เนาะโอเคพอโดนไล่ออกมาแล้วนะครับลุงเนี่ยก็พยายามหางานอยู่หลายเดือนมากๆแต่ก็ไม่มีใครจ้างเลยนะเพราะว่าอายุเยอะจะจ้างก็ต้องจ้างแบบเงินเดือนน้อยๆซึ่งลุงอ่ะก็ไม่อยากได้เงินเดือนน้อยเพราะว่าไลฟ์สไตล์ลุงอ่ะแบบติดหรูไปแล้วเนอะปะขับ บี เอ็ม Series ห้าเช่าอพาร์ตเมนต์กลางเมืองอะไรแบบเนี้ยนะครับเงินเขาอ่ะเริ่มไม่พอใช้ใช่ปะก็เริ่มมีปัญหาครอบครัวตามมาครับคือส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันก็มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะเพราะว่าอย่างตัวบ้านผมเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องคล้ายๆแบบนี้นะครับแต่ว่าโชคดีที่ครอบครัวเราเนี่ยผ่านเรื่องนั้นมาได้แล้วนะครับก็โอเคแหละตอนนี้ก็ถือว่าสบายขึ้นนะครับสบายขึ้นมาเออเข้าใจเลยอะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ชีวิตกับครอบครัวแบบนี้แล้วเงินคนแบบเคยใช้เงินเยอะๆแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับมันไม่มีเงินให้ใช้อะมันก็เครียดพอเครียดเสร็จปุ๊บก็ทะเลาะกันกับที่บ้านนะครับก็เลยแบบวุ่นวายไปหมดอะไรแบบนี้เนาะเออขอนอกเรื่องนิดนึงเนาะอยากแนะนำนะครับสำหรับผู้คนนะครับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยเราต้องคุยกันให้ชัดเจนนะโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยต้องคุยกันก่อนแล้วก็อย่าปล่อยให้มันเป็นปัญหาแบบใหญ่จนแก้ไม่ได้แล้วนะครับพอไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเสียใจทีหลังนะครับแบบบางทีมีครอบครัวดีๆเนี่ยเงินไม่ต้องมีเยอะก็สามารถมีความสุขได้เออนึกออกปะประมาณนี้เลยเอาละทีนี้เนี่ยเราอ้อมโลกมาไกลมากนะครับกลับมาต่อที่หนังกันสุดท้ายเนี่ยพอลุงหางานใหม่ไม่ได้เมียของลุงนะครับก็เลยพยายามจะช่วยนะก็ไปหาแบบทำงานนะครับเป็นพนักงานทำความสะอาดในร้านเสื้อผ้า ส่วนลูกของลุงเนี่ยก็โดนเพื่อนล้อโดนแบบบูลลี่ประมาณว่าแบบเฮ้ยเรียนโรงเรียนคนรวยค่าเทอมก็แพงแต่ว่าแบบต้องไปอยู่บ้านเช่าในย่านที่แบบคนรวยเขาไม่อยู่กันอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนสเปนก็จะมีที่ที่แบบอยู่กลางเมืองนะครับแล้วก็แบบรวยๆอะไรแบบเนี้ยแล้วพวกที่อยู่นอกเมืองอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะแบบจนกว่านะครับทีนี้เนี่ยครอบครัวก็เริ่มเครียดมากขึ้นแล้วเห็นปะคือมันมีผลกระทบกันหมดนะครับเพราะว่ายังไงซะมันก็คือครอบครัวคือถ้าเกิดไม่มีเงินมีปัญหาอะไรเงี้ยมันก็มีผลกระทบกันกับทุกคนอ่ะเออจนวันหนึ่งครับเป็นวันที่เปลี่ยนความคิดของลุงเบียร์เนี่ยไปตลอดกาลเลยลุงเนี่ยไปสัมภาษณ์ที่บริษัทเอเจนซี่เจ้าใหญ่ที่หนึ่งนะครับซึ่งลุงรู้จักกับเจ้าของนะสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มานะครับเขาก็รับลุงเฉยเลยลุงก็แบบดูดีใจนะตอนแบบเขานักแสดงก็เล่นดีนะเออแบบลุงก็ดีใจนะครับแต่พอมาถึงตอนที่จะเซ็นสัญญาลุงก็อ่านสัญญาแล้วก็ถามพนักงานที่ยื่นสัญญาให้ว่าเฮ้ยอ้าวในนี้ไม่มีเงินเดือนให้นี่หว่าแถมยังเป็นสัญญาของเด็กฝึกงานอีกแถมยังต้องฝึกตั้งสามเดือนไปเรียกเจ้านายมาคุยดิผมกับเขารู้จักกันมานานนะน่าจะคุยได้ดิพนักงานบอกว่าไม่ได้หรอกครับเขาอะติดสายอยู่สายนี้สำคัญมากเขาคงไม่ว่างมาคุยกับคุณลุงก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงวะแล้วเจ้านายไม่รู้เหรอว่าผมมาสมัครงานตำแหน่งอะไรพนักงานก็เลยบอกว่ารู้ดิเขายังตกใจเลยที่คุณยอมมาสมัครตำแหน่งนี้ตอนเขาบอกก็คือเหมือนว่าเจ้านายของไอ้พนักงานคนนี้บอกประมาณว่าลุงอ่ะเหมือนของดีราคาถูกไงเขาก็เลยเออจ้างๆไว้เหอะอะไรแบบเนี้ยลุงก็เลยรู้สึกโมโหนะครับสิ้นหวังแล้วก็แบบท้อแท้สุดๆคือน่าสงสารมากเว้ยเออแต่จริงๆแล้วถึงจะน่าสงสารแค่ไหนนะแต่ลุงก็ทำตัวเองครับเพราะว่าเขาก็ยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนเดิมรถเนี่ยที่ขับก็คือ บี เอ็ม Series ห้านะครับก็ไม่ยอมขายก็คือแบบติดหรูอะนึกออกปะอยากจะใช้รถแพงๆอยากจะใช้บ้านแพงๆอะไรแบบนี้อยากจะแบบอยู่บ้านหรูๆนะครับคราวนี้เสร็จปุ๊บด้วยความที่ลุงเนี่ยว่างมากๆนะเพราะว่าไม่มีงานทำสักทีนะครับลุงก็เลยเอาเวลาว่างเนี่ยไปนั่งซุ่มดูอพาร์ตเมนต์เก่าที่เขาเคยเช่าอยู่กับครอบครัวของเขานะครับคือแบบแทนที่จะไปขับ Uber หางานเสริมอะไรเงี้ยไม่นะเว้ยคือขับตั้งซีรีส์ห้าเนาะจะให้ไปรับป้าๆลุงๆมาส่งมันก็คงตลกอยู่ใช่ป่ะเขาก็เลยไม่ทำครับเขาไปจอดหน้าอพาร์ตเมนต์สุดหรูกลางเมืองที่เขากับครอบครัวเนี่ยเพิ่งย้ายออกมาเขาก็เลยได้เห็นภาพครอบครัวใหม่ครับเป็นครอบครัวแสนสุขพ่อแม่วัยรุ่นคู่ใหม่เลยอุ้มลูกสาวน่ารักน่ารักคนนึงนะครับมายืนชมวิวเมืองอยู่ตรงหน้าต่างอพาร์ตเมนต์นะครับมันเป็นภาพที่บาดตาบาดใจลุงเบียร์หัวล้านมากนะหลังจากนั้นเนี่ยลุงก็เริ่มเสพติดครับความอยากกลับเข้าไปใช้ชีวิตติดหรูเหมือนเดิมเนี่ยมันเริ่มแบบพรั่งพรูขึ้นมาในใจของเขาอะเนาะสุดท้ายเนี่ยลุงเบียร์ทนความต้องการของตัวเองไม่ไหวเว้ยลุงก็เลยมาดักรอหน้าอพาร์ตเมนต์ตอนเช้าครับรอให้ครอบครัวสุขสันต์เนี่ยออกไปจากบ้านใช่ปะไปทำงานแล้วหลังจากนั้นน่ะลุงก็ใช้กุญแจสำรองนะครับแอบเข้าอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไปหลอยกินขนมของเขานู่นนี่นั่นแถมยังไปขี้ส้วมเขาอีกพอเสร็จภารกิจเสร็จแล้วใช่ปะลุงก็เลยแบบว่าอ่ะก็กลับบ้านไปใช้ชีวิตปกตินะครับก็กลับไปบ้านของเขาที่อยู่กับเมียกับลูกนั่นแหละแล้วคราวนี้เสร็จปุ๊บลุงเนี่ยก็เริ่มวางแผนชั่วไปเขาเริ่มวางแผนชั่วขึ้นมาในหัวเริ่มจากการตีสนิทพ่อของครอบครัวแสนสุขก่อนคุณพ่อของครอบครัวแสนสุขเนี่ยชื่อว่าโตมัสนะครับก็แบบโตๆเป็นมัดๆอะไรแบบเนี้ยคือตัวใหญ่มากนะครับเออหรือลุงตัวเล็กก็ไม่รู้เหมือนกันคราวนี้ลุงก็พยายามสืบหาแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องราวในชีวิตของโตมัสนะครับด้วยการแอบเข้าไปคอมพิวเตอร์ของบ้านโตมัสแล้วก็บอกเลยว่าคือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจริงๆแล้วต่อให้อยู่ในบ้านเราก็ควรใส่ password ไว้นะครับเพราะเราไม่รู้หรอกว่าอาจจะมีคนแบบลุงเบียร์เนี่ยเข้ามาไม่ประสงค์ร้ายไม่ประสงค์ดีกับเราหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ประสงค์ร้ายเออคราวนี้เสร็จปุ๊บนะครับลุงเนี่ยก็สืบแล้วก็เช็คตารางปฏิทินของโตมัสจนรู้ว่าโตมัสเนี่ยจะต้องไปเข้ากลุ่มบำบัดคนติดยาครับวันไหนเวลาไหนลุงก็เลยไปด้วยเว้ยเพื่อที่จะตีสนิทใช่ปะพอลุงเข้าไปถึงกลุ่มเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ทุกคนมาแชร์นะครับตามสไตล์หนังฝรั่งเนี่ยเราเข้ากลุ่มบำบัดเราก็ต้องมีเรื่องราวมาแชร์กันใช่ลุงก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมาครับในหัวด้วยความที่เขาอ่ะเป็นคนคิดโฆษณารุ่นเก่าอยู่แล้วลุงก็เลยแต่งเรื่องราวที่สามารถเตะตาเตะใจโตมัสนะครับได้เออคราวนี้เสร็จปุ๊บเขาก็เล่าไปเล่ามาโตมัสเนี่ยนั่งฟังอยู่ก็เลยเกิดสะดุดกึกขึ้นมาครับเขาก็บอกเฮ้ยเรื่องของไอโลนี่แม่งเหมือนกูเลยว่ะอันนี้คือเขาไม่ได้คิดนะผมพูดขึ้นมาเอง <laughs> คือดูจากหน้าโตมัสนะครับมันต้องคิดแบบนี้แน่ๆเออสุดท้ายเนี่ยลุงก็เลยไปตีสนิทกับโตมัสได้สำเร็จครับแล้วก็ขอให้โตมัสช่วยเป็นสปอนเซอร์อารมณ์แบบเหมือนคนช่วยสนับสนุนให้กำลังใจลุงให้ลุงเลิกเหล้าให้ได้อะไรแบบเนี้ยจริงๆลุงแม่งไม่ได้ติดเหล้านะเว้ยคราวนี้ลุงก็ตีสนิทโตมัสไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างภาพให้ดูแบบน่าสงสารนะครับให้โตมัสเนี่ยเห็นใจเป็นระยะระยะสุดท้ายเนี่ยโตมัสก็เริ่มเชื่อใจลุงแล้วก็เล่าเรื่องราวของครอบครัวของโตมัสให้ฟังนะครับแถมยังชวนลุงเบียร์หัวล้านเนี่ยไปกินข้าวที่บ้านด้วยโตมัสเล่าความอึดอัดใจของเขาให้ลุงเบียร์ฟังประมาณว่าเขาอ่ะเป็นรองประธานบริษัทขนส่งอันดับสองของประเทศสเปนก็จริงนะแต่ว่าเขาไม่ได้รับความนับถือเลยนะครับไม่ได้แบบเหมือนได้โชว์ความสามารถอะไรเลยทุกคนน่ะคิดว่าเขาอ่ะได้ตำแหน่งนี้เพราะว่าพ่อตาของเขานะครับก็คือพ่อตาของโตมัสเนี่ยก็คือพ่อของเมียโตมัสนะเนาะเขาอ่ะเป็นเจ้าของบริษัทขนส่งอันดับสองอันนี้ครับเออคราวนี้ลุงเบียร์ก็เลยได้ทีเว้ยก็เลยพยายามเข้าไปตีสนิทลูกเมียของโตมัสด้วยนะครับเรื่องราวก็ดำเนินต่อไปได้สวยแล้วนะแผนของลุงไปได้สวยแล้วแต่แล้วครับวันหนึ่งคนสวนของอพาร์ตเมนต์น่ะก็จำได้ว่าลุงเบียร์เนี่ยแม่งแกล้งมาตีสนิทกับโตมัสเพื่อจุดประสงค์บางอย่างแน่นอนนะครับแถมยังแอบเข้าไปอพาร์ตเมนต์เขาอีกซึ่งไอ้ลุงเนี่ยเห็นเออไอ้ลุงคนสวนเนี่ยเห็นเสร็จปุ๊บลุงคนสวนก็เลยอยากได้ของบางอย่างจากอพาร์ตเมนต์ของลุงโตมัสครับไม่ใช่ลุงโตมัส ของไอ้พ่อโตมัสดิเออ <laughs> พอดีคือลุงคนสวนเนี่ยอยากได้กางเกงในลูกสาวของโตมัสนะครับคือมันเป็นแบบโรคจิตอะไรแบบเนี้ยคราวนี้ไอ้ลุงคนสวนก็เลยวางแผนบอกลุงเบียร์หัวโล้นว่าเฮ้ยถ้านายไม่เอากางเกงในลูกสาวโตมัสมาให้ฉันฉันจะฟ้องโตมัสว่านายอ่ะโกหกเพื่อมาตีสนิทกับเขาเออลุงเบียร์ก็เลยแบบเฮ้ยกลัวแผนลับแหกคุกนรกของลุงอ่ะแตกใช่ป่ะลุงก็เลยยอมแอบเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แล้วก็ขโมยเกงในลูกสาวของโตมัสมาให้คนสวนนะครับสุดท้ายเนี่ยคนสวนได้คืบจะเอาศอกเว้ยพี่แกบอกลุงเบียร์ประมาณว่าเอากล้องวงจรปิดเนี่ยไปซ่อนในห้องของลูกสาวโตมัสซะไม่งั้นฉันจะฟ้องตำรวจไอ้ลุงเบียร์เนี่ยชอบแอบเข้าบ้านคนนั้นคนนี้จะต้องไปฟ้องตำรวจมาจับมันนะครับลุงเบียร์ก็ไม่ยอมทำตามครับเขาบอกว่าแกจะมากเกินไปแล้วนะไอ้คนสวนได้คืบจะเอาศอกอย่างนั้นเหรอถ้างั้นเนี่ยเอาทั้งเข่าทั้งศอกเลยลุงเบียร์แม่งก็เลยแบบแอบตัดสายน้ำมันของเครื่องตัดหญ้าเว้ยเสร็จปุ๊บไอ้ลุงคนสวนเนี่ยออกมาตัดหญ้าพอดีด้วยเครื่องตัดหญ้าอันที่ลุงเบียร์ตัดสายน้ำมันใช่ปะแล้วก็เกิดไฟไหม้ลุงคนสวนตายครับไอ้ลุงเบียร์เนี่ยก็เลยแบบยิ้มเยาะหัวเราะในใจก็คงคิดประมาณว่าเริ่มต้นได้ดีและหลังจากนั้นนะครับคือพอเขาก็วางแผนปั่นประสาทครอบครัวของโตมัสต่อแบบไม่มีก้างขวางคอแล้วเนาะมีฉากหนึ่งนะครับที่ลุงเนี่ยขับรถ บี เอ็ม แกล้งขับรถ บี เอ็ม ชนเสานะครับแล้วก็โทรหาคุณพ่อโตมัสสุดหล่อว่าเฮ้ยมาช่วยทีฉันเมาจนขับรถไม่ไหวแล้วนะครับโตมัสด้วยความเป็นคนใจดีแม่งดีชิบหายก็เลยไปช่วยลุงเว้ยแล้วลุงก็ขอยืมโทรศัพท์โตมัสเนี่ยมาโทรหาประกันนะครับแต่กลายเป็นว่าลุงอ่ะแอบเอามือถือของโตมัสเนี่ยส่งอีเมลหาตัวเองประมาณว่าโตมัสนั่นแหละเป็นคนขอความช่วยเหลือจากลุงเบียร์หัวโล้นนะครับลุงเบียร์กับเมียเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ลุงเบียร์กับเมียโตมัสกับเมียเนี่ยเริ่มทะเลาะกันแรงขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าโตมัสอะชอบไปหมกตัวอยู่กับลุงเบียร์ประมาณว่าลุงเบียร์มันก็อยู่ต่อหน้าโตมัสมันก็เป็นคนแบบเออแบบคุยอะไรเงี้ยให้แบบคุยถูกคอใช่ป่ะแล้วก็ลับหลังก็ไปตีซี้ลูกเมียของโตมัสนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะมีฉากหนึ่งที่ประมาณว่าโตมัสอะลืมนะครับลืมไปรับลูกสาวจริงๆแล้วอะโตมัสไม่ได้ลืมนัดนะมันลงปฏิทินทุกอย่างเลยครับแบบว่าเวลาบ่ายสามต้องไปไหนหกโมงต้องไปไหนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าวันนั้นน่ะไอ้ลุงเบียร์เนี่ยแม่งเป็นคนเลื่อนตารางนัดที่เอาไว้เตือนโตมัสว่าต้องไปรับลูกสาวของเขาที่โรงเรียนนะครับเออก็คือลุงเบียร์เนี่ยแม่งแอบไปใช้คอมของโตมัสใช่ป่ะแล้วก็ไปเลื่อนตารางเขานะครับเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยพอปัญหาครอบครัวมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับโตมัสก็เลยเลือกที่จะนอนโรงแรมนะครับเขาไม่กลับบ้านละลุงเบียร์ก็เลยแกล้งโทรหาเมียของโตมัสแล้วก็ชวนไปดูยิมนาสติกพอดีว่าลูกสาวของโตมัสเนี่ยชอบยิมนาสติกใช่ป่ะสรุปลูกเมียของโตมัสก็เลยเริ่มสนิทกับไอ้ลุงเบียร์หัวโล้นลุงเบียร์หัวโล้นก็เลยแบบถ่ายรูปคู่กับลูกเมียของโตมัสแล้วก็ส่งไปเยาะเย้ยประมาณว่าเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเว้ยลูกเมียนายอยู่กับฉันสบายดีฮ่าฮ่าอะไรแบบเนี้ยเออเสร็จปุ๊บนะครับไม่พอลุงเบียร์แม่งตามไปที่บริษัทขนส่งของโตมัสแล้วก็ให้พนักงานต้อนรับเนี่ยเรียกโตมัสลงมานะครับเออคราวนี้เสร็จปุ๊บพอเจอหน้ากันโตมัสก็เลยซัดทั้งเข่าทั้งศอกใส่ไอ้ลุงเบียร์หัวล้านเออเสร็จปุ๊บครับสุดท้ายเนี่ยลุงเบียร์หน้าแตกเลือดอาบนะครับเข้าทางลุงเลยลุงก็คงคิดในใจว่าอืม <laughs> ทำได้ดีโอ้ยเจ็บแผลนะครับมันก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันเสร็จปุ๊บนะครับแล้วลุงเบียร์เนี่ยก็ไปบ้านของโตมัสด้วยแล้วคราวนี้เมียก็เห็นแบบลุงเบียร์เนี่ยแบบหัวแตกอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็เลยเออสงสารครับก็เลยให้ข้าวให้น้ำกินแล้วก็บ่นโตมัสประมาณว่าโตมัสนิสัยเสียมากๆเขาเริ่มกลับมาติดเหล้าติดเบียร์อีกแล้วทั้งที่จริงๆแล้วโตมัสแม่งไม่ได้ติดเหล้าเบียร์นะเว้ยแต่ว่าลุงเบียร์นั่นแหละที่เป็นคนวางแผนไว้นึกออกปะเออเสร็จปุ๊บไอ้ลุงเบียร์เนี่ยก็แกล้งเอาสเปรย์พริกไทยที่ผสมสารสกัดจากถั่วลิสงนะครับถั่วลิสงทุยเออให้คือโตมัสอ่ะมันเคยเล่าให้ลุงเบียร์หัวล้านเนี่ยฟังว่าเขาแพ้ถั่วลิสงมากครับถ้าเกิดวันไหนเนี่ยที่เขาแอบแบบเผลอกินถั่วลิสงเข้าไปเนี่ยเขามีโอกาสตายได้เข้าใจปะคนแพ้เออคนแพ้ก็จะแบบต้องดูแลตัวเองนะครับ เออ <laughs> เสร็จปุ๊บนะครับแล้วคราวนี้เขาก็เอาให้เมียของโตมัสไปเขาก็บอกว่าเออป้องกันไว้เหอะป้องกันไว้ดีกว่ามันก็แค่สเปรย์เองมันไม่ใช่อาวุธซะหน่อยอะไรแบบเนี้ยเออลุงก็แบบมันมองเกมออกเว้ยคือลุงเบียร์หัวล้านเนี่ยมองเกมออกว่าโตมัสจะต้องกลับมาบ้านนะครับแล้วก็ต้องมาเดือดใส่เมียแน่ๆนะครับแล้วก็ตามแผนครับคืนนั้นเนี่ยโตมัสกลับมาที่บ้านนะครับเพื่อปรับความเข้าใจกับเมียแต่เมียบอกว่าโตมัสคุยไม่รู้เรื่องว่าโตมัสอ่ะแบบแอบไปกินเหล้านู่นนี่นั่นแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นคนชนเองแล้วก็แถมยังต้องลำบากไอ้ลุงเบียร์หัวล้านเนี่ยให้ไปช่วยอีกนะครับเพราะว่าคือเมียไม่เชื่อโตมัสแล้วเพราะว่ามันเคยมีอดีตประมาณว่าโตมัสอะเมาแล้วขับนะครับทำให้ลูกและเมียเนี่ยต้องประสบอุบัติเหตุหัวแตกอะไรแบบเนี้ยเออหัวแตกหน้าแตกเย็บหน้าเย็บตากันไปนะครับมันทำให้ลูกกับเมียเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจไอ้โตมัสเรื่องเหล้าอยู่แล้วเนาะแล้วคราวเนี้ยยิ่งมาผสมลงกับการที่ไอ้ลุงเบียร์คนสนิทคนใหม่เนี่ยมาเล่าให้ฟังแบบนี้อีกเมียก็เลยยิ่งไม่เชื่อเข้าไปใหญ่ครับสุดท้ายมีปากมีเสียงกันเมียก็เลยคว้าสเปรย์พริกไทยผสมถั่วลิสงนะครับตาโกแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะเนาะเออ ฉีดอัดหน้าไอ้โตมัสนะครับไอ้โตเนี่ยก็เลยล้มลงไปครับหายใจไม่ออกตามภาษาคนที่มีอาการแพ้นะครับลุงเบียร์ก็เลยแกล้งโทรหาเมียไอ้โตแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเห็นโตมาที่อพาร์ตเมนต์เหรอเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเมียก็เลยร้องไห้นะครับแล้วก็บอกว่าฉันฆ่าเขาฉันฆ่าเขานะครับคราวนี้เสร็จปุ๊บไอ้ลุงเบียร์เนี่ยก็เลยขึ้นมาที่ห้องอพาร์ตเมนต์ห้องนี้แล้วก็บอกเมียว่าเฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวเพิ่งแจ้งตำรวจครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยเคลียร์นู่นนี่นั่นให้เลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเสร็จปุ๊บนะครับตอนนั้นน่ะโตมัสมันยังไม่ตายสนิทนะมันหอบหืดอยู่หายใจไม่ค่อยออกอะไรแบบเนี้ยลุงเบียร์ก็เลยจัดให้ครับจัดแบบจับปิดปากปิดจมูกฆ่าไอ้โตตรงนั้นนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็สลับขวดสเปรย์พริกไทยนะครับกับขวดที่มันผสมสารถั่วเออเนื้อปะแล้วก็โทรบอกตำรวจว่าเออเมียของไอ้โตเนี่ยแค่ป้องกันตัวเองเฉยๆไอ้โตมันจะทำร้ายร่างกายนู่นนั่นแบบเขาก็ตอแหลไปเนาะตอแหลกับตำรวจนะครับสุดท้ายครับฉากสุดท้ายเลยหนังเนี่ยตัดมาที่ลุงเบียร์นะครับลุงเบียร์หัวล้านเนี่ยขับรถตอนแรกขับรถ บี เอ็ม Series ห้าใช่ปะตอนนี้เขาขับ บี เอ็ม Series เจ็ดครับก็คือรุ่นแบบท็อปเลยเจ็ดสี่ศูนย์มาเลยนะครับเสร็จปุ๊บก็ไปส่งลูกสาวของไอ้โตที่โรงเรียนนะครับแล้วเขาก็ได้งานทำที่บริษัทเอเจนซี่ที่ลุงอ่ะเคยบอกว่ารู้จักกับเจ้าของแต่คราวเนี้ยลุงมาเป็นระดับรองหัวหน้านะไม่ใช่เด็กฝึกงานอีกแล้วนะครับแล้วมันก็มีฉากสั้นๆง่ายๆแต่รู้สึกว่าทรงพลังมากเลยคือแม่งบอกว่าไอ้เจ้าของเนี่ยคุยกับลุงเบียร์นะครับกำลังตื่นเต้นเลยเจ้าของแม่งก็บอกว่าเฮ้ยจะได้เซ็นสัญญากับบริษัทขนส่งอันดับสองของสเปนแล้วว่ะตื่นเต้นมากนอนไม่หลับเลยอะไรแบบเนี้ยลุงเบียร์ก็บอกเฮ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเมื่อวานอ่ะผมเพิ่งไปตีเทนนิสกับพ่อตามาคราวนี้เสร็จปุ๊บพ่อตาก็คือพ่อตาของไอ้โทมัสนั่นแหละนะครับไอ้โตมัสเออมันเรียกโตมัสก็คือตอนนี้ลุงเบียร์เคลมทั้งลูกทั้งเมียแล้วก็ตำแหน่งลูกเขยของไอ้โตมัสมาแล้วนะครับหลังจากที่โตมัสตายนึกออกปะแล้วไอ้เจ้าของบริษัทเอเจนซี่ก็ถามว่าเฮ้ยแล้วไงเรื่องเทนนิสเป็นไงบ้างที่ไปตีกันมาไอ้ลุงเบียร์หัวล้านก็เลยบอกว่าผมก็แกล้งแพ้พ่อตาดิไม่ต้องห่วงหรอกยังไงเขาก็ต้องเซ็นอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยเมียเก่าของลุงเบียร์ก็เลยมาที่บริษัทเว้ยแล้วเมียเก่าก็ถามว่าเฮ้ยฉันรู้นะตอนแรกฉันก็นอนคิดอยู่ตั้งหลายเดือนแต่พอได้ดูข่าวแล้วฉันก็ปะติดปะต่อภาพฉันก็เลยรู้ว่าคุณนั่นแหละเป็นคนฆ่าไอ้โตมัสลุงก็เลยบอกว่าแล้วไงจะฟ้องเหรอก็ฟ้องดิแต่ลูกชายและแกจะต้องไม่มีที่อยู่ฉันก็จะฟ้องกลับพวกแกจะต้องโดนไล่ออกจากบ้านไม่มีที่อยู่ไม่มีโรงเรียนเอาไงเอาปะแน่จริงก็เอาดินะครับลุงก็บอกประมาณนี้เสร็จปุ๊บเมียเก่าก็เลยบอกว่าอ้ำอึ้งนิดหน่อยแล้วก็แบบอ่ะโอเคเมียเก่าก็เลยยอมความไปนะครับก็คือไม่เอาเรื่องสุดท้ายเนี่ยหนังก็เลยตัดมาที่ฉากจบครับลุงเบียร์หัวล้านกับครอบครัวใหม่เนี่ยนั่งกินข้าวมื้ออร่อยในบ้านหลังใหญ่บึ้มสุดหรูครับยังกับแบบมีความสุขมากๆจบแบบ happy ending เลยเนื้อปะ <laughs> กลายเป็นว่าทำชั่วได้ดีเฉย God damn นะครับเออหนังก็จบแบบนี้เลยเว้ยคือถ้าเกิดสมมติว่าคนไทยดูก็แบบเฮ้ยไหนวะกฎแห่งกรรมไหนแม่งคือกฎแห่งกรรมวะจริงวะเนี่ยตามที่เราเรียนศาสนาพุทธมาตั้งแต่เด็กไหนคือกฎแห่งกรรมครับเออสุดท้ายเนี่ยคือจริงๆแล้วผมก็คิดแบบนั้นนะแต่ก็เข้าใจนะที่หนังมันตัดจบแบบเนี้ยเพราะว่าถ้าเกิดหนังมันไม่ตัดจบแบบเนี้ยก็คือต้องสร้างภาคสองอะแล้วภาคสองมันก็ต้องมาอยู่กันแบบขึ้นลงขึ้นศาลกันยาวเหยียดสองชั่วโมงเงี้ยมันก็จะน่าเบื่อเนาะหนังก็เลยตัดจบตรงนี้ปุ๊บให้มันพีคๆเลยนะครับแล้วก็แบบให้คนไปคิดต่อกันเองว่าแบบเออไอ้ลุงเบียร์หัวล้านเนี่ยมันจะเอายังไงกับชีวิตต่อครอบครัวมันจะดีไหมมันจะโดนจับได้ไหมอะไรแบบเนี้ยปล่อยให้เป็นปมไปนะครับ เออเป็นไงบ้างเรื่องราวที่เราเล่ามา ถ้าเกิดใครนะครับที่ฟังแล้วสนใจอยากจะลองดูหนังนะคือต้องบอกเลยนะว่าบรรยากาศในหนังเนี่ยแม่งเครียดมากนะเว้ยเออแต่พอดีว่าเราอ่ะก็ดูได้นะครับเราชอบหนังสไตล์ประมาณเนี้ย dark ๆหน่อยอ่ะเออก็เลยดูแล้วก็ดูจนจบเลยถ้าเกิดใครชอบหนังสไตล์แบบเครียดๆประมาณอย่างเงี้ยแนะนำว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดด้วยเออนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครนะที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับแล้วชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะที่สำคัญคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะครับก็อยากจะฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับสวัสดีครับ